ต่อไปเป็นการรับพรเด้ออ่านเด้อก่อนจะรับพรก็ ก่อนจะรับพรเป็นบาลีเนาะก็ฟัง เทศน์ฟังธรรมจักหน้อย ฟังสมุนิกถา ก่อนรับพรเป็นบาลี นะ เอามื้อนี้ใน ฐานะเฮาได้มาทำบุญบาตรเนาะทำบุญตักบาตรบาตรนี่ล่ะเพื่อเป็นสิริมงคล แก่หมู่เฮาละพวกอยู่บ้านอยู่เรือนผู้เป็นเจ้าของนะ อาจจะมาอยู่มาขึ้นมาอยู่นี่ล่ะก็จะทำบุญตักบาตรบ้านเพื่อความสบายใจ จะเป็นกุศลบุญเป็นบุญนำคำสู้นี่ล่ะเฮาอยู่ไสก็สร้าง คันมีบุญห้อมล้อมหรือว่ามีบุญปกป้องแล้วก็อยู่ดีสบาย คนเฮาควรมีบุญปกป้องนั่นก็ต้องอาศัยการเทศการสร้างการทำการปฏิบัติการเจตนาที่ดีที่งามนะจะค่อยเกิดจะมีขึ้นมา เจตนาหังภิกขเวสีลังวัฏฐามิเจตนาคือตัวศีลคือตัว บ่งบอกว่าสิสร้างดีหรือสร้างบ่ดีต่อไปน่ะนะ ในปัจจุบันหรือว่าอนาคตต่อไป จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์ ก็ขึ้นอยู่กับ การกระทำของปัจจุบันนี่แหละนะ เป็นตัวบอกเป็นตัวบ่งบอก เป็นตัวลิขิตไว้ง่ายซะ แต่ว่าพรหมลิขิตว่าพรหมลิขิตก็คือการกระทำของนี่ล่ะ พรหมลิขิตมันลิขิตคนไปในทางทิศทางดีๆก็ต้องเอาว่าเหตุผลของมันก็คือเฮากระทำไปดี อย่างภพนี้ชาตินี้เฮาว่ามีบ้านหลังอยู่นี่ล่ะมีบ้านมีเรือนหลังอยู่หลังงาม อยู่สะดวกสบายในบ้านนี่นะ มีครบเบิดมีห้องพักห้องครัวห้องน้ำก็ดี ซาสบ่มีใดกันบุญเก่าบ่ติดตามมาก็บ่มีใดผู้อยากมีผู้อยากได้จังซี่ก็บ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้เพราะว่าหยังเพราะเชื่อแห่งบุญมันไว้บ่หลายนะ เชื่อบุญแต่อดีตกาลนะที่ผ่านมาแต่ว่า บุพเพกตบุญญาตาการสั่งสมไว้มันน้อยนิด นั่นล่ะอยากมีก็บ่มีบ้านเป็นจังซั่นเด้เฮาได้มีได้เป็นขึ้นมาได้อยู่ได้อาศัย ก็เลยอยากใส่ ที่อยู่ที่อาศัยในสร้างน้ำทำบุญต่อ เฮ็ดนะรวมถึงพี่ถึงน้องนี่ล่ะ เพื่อว่า เฮาจะอยู่มีความสุขภายในภาคหน้าก็เลยเฮ็ดให้ทำต่อไปคือจังซี่ล่ะเอา แต่เฮ็ดไปแล้วสบายใจได้ความตั้งใจคนมันตั้งใจมาดนมานาน คือว่าเฮ็ดบุญโอ้ยหลายปีดีดักผ่านมาบ้านมาอยู่ดนแล้วก็ยังบ่ได้ตักบาตรจักเทื่อเพราะว่า ใจก็บ่ดีปานใดนะหัดคิดใจมันได้ตั้งต่อเสร็จละ ก็อยากให้ผู้ พระเจ้าประสงค์นี่ล่ะมานั่งมาเจริญพุทธมนต์กับพระบางไปสวดเจริญพุทธมนต์ก็จัดปัดเป่านี่ล่ะ อุปัตวะทั้งหลายให้หมดไปสิ้นไป จัดปัดเป่าไปเฮาก็ได้ถวายข้าวน้ำโภชนาหาร ปัจจุปัจจัยทั้งหลายล่ะแก่พระเจ้าประสงค์เรือหันแก่กันไปถึงฆราวาสญาติโยม บุญก็ทั่วถึงแล้วบ้านก็เฮ็ดให้จิตใจสบายเลยถึงก็สบายใจเลยนั่นล่ะโตมันสบายใจนั่นล่ะมันพาไปสวรรค์ พาไปสู่สุคติ ภายในภาคหน้านะนั่นแล้วนานๆที่ได้ทำเดือนหนึ่งนั่นแหละบุญบาปก็เฮ็ดยากเติบอยู่เด้ ไปวัดไปว่าอย่าว่ามันง่ายอยู่แต่ปานว่าง่ายผู้ไปผู้บ่ไปก็ยังมีเด้ ผู้ไปซะเลยก็มีเด้โลนจะไปเทื่อหนึ่งวันดีคืนดีวันสำคัญ ในใจน้อยเขาพรรษาออกพรรษาวันวิสาขะอาสาฬหะก็จังไปก็มีน้อยก็มีจีดีจังซี่นะ บุญมันก็ได้ดอกมันได้บ่ติดต่อบาดนี้นั่นแหละ คันเมตอยู่บ้านนั่นสิก็ยากเติบอยู่เด้คนศรัทธามีพอสมควรจะได้เฮ็ดจะได้ทำนะอยู่บ้านอยู่เฮือนเอาบุญนี่ เฮ็ดอยู่บ้านก็เป็นบุญเฮ็ดอยู่วัดก็เป็นบุญเฮ็ดอยู่ไสก็เป็นบุญเด้ เฮ็ดนำถนนทางให้ทานแล้วนั่นก็เป็นบุญเบ้อก็เจตนาเฮาดีเด้ จิตใจเฮาดีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะนั่นละ ตัวจิตใจเฮ็ดจังซี่ล่ะมันสิน้อมรับบุญทั้งหลายไปนะพาเฮาไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ภพที่มีความสุขความเจริญ มันจะจำแนกไปเองบางการจำแนกแต่เพิ่นเรียกว่าพรหมลิขิต ไปว่าพรหมลิขิตว่าซั่นพรหมอีหลีบ่ได้ลิขิตเฮาเด้ พรหมก็อยู่พอพรหมพุ่นล่ะอยู่สันพรหมพุ่นล่ะบ่ได้มาลิขิตเฮาเดินไป หันไปนี่เด้ อันลิขิตอีหลีก็คือการกระทำคนเฮาคือกรรมนะกรรมพาไปกรรมคือการกระทำเด้ กระทำบาปก็เรียกว่ากรรมฝ่ายบาปกระทำบุญเรียกว่ากรรมฝ่ายบุญนั่นแหละ มันก็จำแนกเข้าไปเองบาดนี้ผมไปก็บ่ได้มาลิขิตเฮาดอก แต่เขาบอกเป็นอุปมาอุปไมยซื่อดอกหรือว่าเป็นข้อเปรียบเทียบกับพรหม แน่ๆคือการกระทำเฮานี่แล้วนะ บ่ได้เกี่ยวกับหยังดอกบางที่เฮาตกทุกข์ได้ยากก็ว่างแต่โอ้ย เทวดาพระอินทร์พระพรหมก็บ่ซอยบ่เหลือบางคนว่า ซอยเหลือจังได๋เฮาบ่ได้สร้างหยังไว้เนาะหามาได้สร้างความคุณงามความดีไว้แม่นพระอินทร์พระพรหมบ่ซอยมันก็ มีความสุขอยู่หั่นล่ะของมันได้เฮ็ดไว้แล้วนะนั่นแหละเขาบ่เฮ็ดบ่ทำมันก็บ่มีความสุขเลยสิว่าบ่เห็นบ่ มีอยู่มีกินมีที่อาศัยรุ่งเรืองเจริญทำ วาสนาสร้างมานี่ล่ะขึ้นคือการกระทำเบิดนั่นแหละแต่ว่าบางที่เขาก็บ่ได้ขึ้นไปไกลบาดเนี่ย เขาก็ ส่วนใหญ่นอกก็เพียงแต่ขนขวายดิ้นรน หาแต่ทรัพย์ภายนอกที่ส่วนใหญ่นะทรัพย์ภายนอกจะได้สิได้ อยู่ได้กินจะได้เสียห่างได้มีจะได้มันสิได้สะดวกสบาย มีครบหยังก็มีครบคือหมู่เพิ่นว่าคือโดยซ้ำนั้นล่ะ มันก็คิดไปหาหลายต่อหลายเด้บ่ได้คิดว่า อนาคตหรือว่าสัมปรายภพนั้นมันสำคัญที่สุดบาดนี้ ภพที่เราจะอยู่โดนๆนะภพเราสิอยู่โดนที่สุดได้ภพต่อไป ภพเมื่อมาโดนเราก็อยู่นี่ล่ะบ่โดนดอกบ่ถึง100ปี ก็บ่เกิน100ปีบ่ถึงสำดอกนะ อยู่บ่โดนดอกเมืองอันนี้นะเมืองสัมปรายภพคือภพต่อไปเฮาสิอยู่โดนเด้ คันเฮาได้หลุดจากภพมนุษย์ไปแล้วบาดนี้ไปอยู่ภพที่เป็นกายทิพย์ ดนเด้ ก็เป็นขันกายทิพย์ก็มีหลายภพบาดนี้มีหลายภพมีหลายภูมิ ภูมิเทวดาแน่ภูมิ พรหมแน่ ภูมิเปรตแน่ภูมิสัตว์เดรัจฉาน อันนี้ว่าแม่นกายทิพย์ดอกเท่านั้นนะ ภูมิอสุรกายและก็ภูมินรกนะ ขันไปภูมินั้นแล้วนะมันมีหลายภูมิเด้ขันมีบุญก็ไปภูมิสวรรค์ ภพภูมิสันเรียกว่าเทวโลกหรือว่าโลกเทวดานะ แม่นจะอยู่ดนแต่มันอยู่ด้วยความสุขเด้จังแม่นนะ คันอยู่ดนไปอยู่ภูมินรกก็อยู่ด้วยความทุกข์บาดนี่โอ้ยคันเฮาบ่แลกเปลี่ยนตอนนี้ก็ยากยากตัว ใส่ปัญญาเฮาแลกเปลี่ยนบาดแลกเปลี่ยนกัน เฮาจะไปแลกเปลี่ยนบาปนะแลกเปลี่ยนบุญบาดนี่ แลกเปลี่ยนบุญเอาไว้หลายสร้างตัวนี้ไปนำแน่นะเฮาคิดว่าตัวนี้นั้นมันได้ให้คิดเบิ่งคักๆได้ว่ามันไปอยู่ภพ สัมปรายภพคือภพกายทิพย์แล้วมันอยู่ดนนี่บานดนก็มันดนมีความสุขเด้อเป็นเทวบุตรก็เป็นเทวดาบุระศาสนาเกิดเป็นมนุษย์มันก็หลายปีตีทักหลายหมื่นปีหลายพันปี นึกมีความสุขแหละก็ไปอยู่ไกลทิพย์มันดนคือกันในนรกก็ได้มันทุกข์งานในบ้านนี่ อยู่หลายพันปีก็ทุกข์หลายพันปีอยู่หลายหมื่นปีก็ทุกข์หลายหมื่นปีอยู่เป็นแสนปีก็ทุกข์เป็นแสนปีเด้ นั่นล่ะ แต่ละภพที่ว่ามานี่เฮาสิไปได้เฮาสิไปสู่มันได้ก็ต้องมาปัจจุบันนี่ล่ะ ปัจจุบันแต่อยู่เมืองมนุษย์นี่ล่ะปัจจุบันเราสร้าง อะไรไปบ้างนั่นเราสร้างคุณงามความดีสร้างกุศลผลบุญไว้ไหม มีศีลแล้วหรือยังมีทานมาหรือยังคือทานะบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีมีแล้วบ่ ได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างไว้ละที่ละที่ เหตุปัจจัยสี่พาไปสู่ความสุขได้เฮ็ดได้บ่เบิ่งเจ้าของแล้วตรวจเบิ่งเฮาบาดคิดเบิ่งคักได้บาดนี้ หามาได้ของภายนอกก็แม่นของเฮาอยู่ดอกแม่นบ่แนวล่ะหามาได้ด้วยความสุจริต มันบ่แม่นตนคักปานใดนะแต่ว่าภพภูมิคนเฮานี่ภพภูมิของเมืองมนุษย์นี่มันอยู่บ่ดนนั่นล่ะแต่ว่าเว้าสู่ฟังบาดนี้เบิ่งคักๆบาดนี้ ภพภูมิสิเป็นกายทิพย์มันอยู่ดนแห้งดนจะได้ไก่อยู่มาสวรรค์เด้อ เป็นเทวดาของมวลนี่มันเป็นการกระทำของแต่ละคนเด้ เฮาสิเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงหรือบ่เชื่อว่าบาปมีจริงบุญบ่มีจริง เชื่อบ่เชื่อก็สร้างบางคนก็เชื่อว่าบาปบุญมีแท้มีจริงต่อไปตาหาล่วงลับกันไปก็แล้วว่าซั่น มีอยากมีหยังก็กินมีหยังก็อยากมีอยากหยังก็อยากหยังก็หากินไป อยากเล่นอยากเที่ยวอยากเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ด ตายแล้วก็แล้วว่าซั่นเขาว่ามันก็แล้วแล้วตายมาแล้วก็สองเทื่อเด้ ตายเทื่อเดียวนั่นล่ะเกิดเทื่อเดียวตายเทื่อเดียวแต่ละภพนะฮะ แล้วนั่นล่ะมนุษย์มันแล้วแค่นี้มหากรรมวิบาก ตกแต่งจำแนกไปบ่แล้วง่ายเด้พี่น้องเอ้ยบางทีมันก็คักเด้อเกิดขึ้นมาเป็นคนเนี่ยก็ เฮาก็ อายุมันก็เพิ่มไปเรื่อยเด้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มตัวเลขเด้ ตัวเลขนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยตัวอยู่ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ก็มีทอนนั่นก็80กว่าปีละ อยู่ปีเพิ่มอีกนะเพิ่มตัวเลขเด้ แต่ว่าสังขารเบิดไปนำบานเบิดไปเบิดไปเห็นบ่ เมื่อสิเถียงอยู่ติไปเถียงอยู่นี่ ถ้าสิเทได้ขอหน่อยบ่ตายง่ายเนาะว่าบ่ เกิดอยู่ล่ะฮะมีผู้เกิดบ่ บอกคือสิตายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บอกแต่เรื่องตายพระเพิ่นว่าบ่แต่มันมาจักเทื่อว่าได้เพิ่นคนเอา บอกเรื่องตายมันจะตายมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้เฮาก็บอกให้คติก็ยังว่าเทศเนาะ เทศมันก็คติตัวละให้คติคนบ่ให้ประมาทตัวคาถ้าว่าแต่ว่าเทศบ่เนาะ ให้คติคนบ่ให้ประมาทในชีวิตนั่นตัว เกิดเป็นภพภูมิเป็นมนุษย์มันภพภูมิที่สูงสุดใด ภพภูมิที่ประเสริฐที่สุดล่ะก็เป็นสัตว์ได้บ่จะมาเกิดว่าสัตว์แต่สัตว์ที่ประเสริฐไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานประมาณแล้ว มนุษย์มันมีคุณค่าอันมหาศาลเด้ปฏิว่า งัวควายว่าสันว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานว่าคนหลากไผบ่ได้คือมันเด้ว่าซั่นว่า หลากบ่ได้ก็สร้างแล้วควายมันก็ได้แค่หลากไผหั่นล่ะ แม่นหลากกับคนก็ฝึกมันนะ มันความสามารถอยู่กับคนไปเด้ ในควรสรรเสริญคนไปได้สามารถฝึกสัตว์ได้สัตว์มันปากบ่เป็นบอกบ่เป็น ฟังยังโง่เรื่องสามารถจับมัดสายไถขาดหน้าได้สมัยนั้นนะ สมัยงัวควายเฮ็ดให้หน้าว่ามันเป็นคนไปได้มีความสามารถว่า อ้าว ควายมันก็ได้แค่นั้นแล้วบ่มีหยังหลายเด้สิเฮ็ดเองก็บ่เฮ็ดบ่เป็น สิจับไปใส่ขาใส่ไถว่าซั่นมันก็ คนจับมันไปใส่เด้ จับไปหัดไปฝึกมันก็จังเป็นจังหูหาคันหูงานแต่ว่าปล่อยให้กินแล้วสิให้มันย่างมาขอไถเองมันบ่มาเด้บ่จักหยังอยู่ส่ำนั้นละ แต่ว่ามนุษย์คนเฮามันสร้างได้หลายอย่างมามีคุณค่ามหาศาล ของมีคุณค่ามหาศาลนี่ คือมนุษย์คนเฮานี่ คันโทษก็โทษมหาศาลนี่กันได้ยินบ่ฟังไว้ดีๆเด้อ คุณค่ามนุษย์มหาศาลได้สร้างได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รถเรือก็เดียวขี่อยู่นี่ก็มนุษย์สร้างเรือหอเครื่องบินก็มนุษย์สร้างตัวตึกหลังบางซองถนนหนทาง บ่จักทางด่วนทางบ่ด่วนสะพานลอยสะพานบ่ลอยควายก็อยู่ถูก ควายบ่ลอยควายขวางตัวบางเมืองบางจังหวัดนี่ อุบลนี่ก็น่าจะมีทางใต้ดินบ่นี่ลอดใต้ดินก็มีคืนเทิงก็มี ไปละสร้างกับมนุษย์ตัวหันนะฮะมันเฮ็ดคักแท้เด้ เจริญไปปานนั้นแล้วเฮาอยู่จังซี่กันตัวละ ทำมาหากินกันมีงานอยู่มี งานสร้างบ้านซองมีรถมีเรือก็จะมีผู้คนว่าจะสามารถหามาได้ สิ่งใดที่มันเจริญรุ่งเรืองหลายๆในมนุษย์นี่ก็มีแต่โลกมนุษย์ละสร้างคนกับมนุษย์เท่าละสร้างกันมา มหาศาลเด้คันน้อมมาทั้งบ้านนี่ น้อมมาทั้ง บุญทั้งกุศลทั้งศีลทั้งธรรมมันก็สามารถปฏิบัติได้จนถึงพระนิพพานนะ มีคุณค่าหลายอย่างในมนุษย์คนเฮาว่าแต่ว่า มันมีคุณอันมหาศาลเด้ แต่ว่าเฮ็ดผิดบันโทษมหันต์น่ะโทษหนักที่สุดโทษแห้งกับมนุษย์เด้ สร้างขึ้นเจริญเขาเห็นอยู่คู่มือเมืองวนนี่เจริญซ้ำใดนี่ เมืองใดก็สร้างเจริญเจริญนะ ทั่วโลกบัดจะทำลายกับเพิ่นนี่ได้เกิดว่ามันเกิด โลภเกิดโกรธเกิดหลงขึ้นมาว่าเกิดสงครามนี่มันยิ่งถล่มทลายไปเอาอาวุธที่มันสร้างขึ้นมาเด้ ยิ่งลงขีปนาวุธประเภทไหนบ่ย่างได้ยับแต่ละเมืองบ้านนี่เป็นจังซั่นเด้ ถ้าไม่คุณมนุษย์คนเอามามีคุณค่ามหาศาลการทำลายได้ก็ทำลายได้แบบมหาศาลนั่นเด้ ทำลายได้แบบยับเยินพังจับเบิดให้บางสงครามกันแต่ละเมือง ไปทางไกลๆเฮาควรเคยเบิ่งข่าวอยู่ตัวนั่นแหละ มนุษย์สร้างขึ้นตัวตึกสร้างบ้านซองบาดเทื่อมันถล่มบ้าน หายกว่านั้นเด้แต่ว่าสัตว์เดรัจฉานนี่คุณค่ามันน้อยน้อย เทียบกับคนบ่ได้จักเม็ดดอกบ่ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งก็บ่ได้ แต่ว่าโทษมันก็บ่หลายเด้โทษมันก็น้อยๆบ่มีสั่นดอก ให้มันไปทำลายเมืองสร้างบ้านซองเผาบ้านเผาเมืองเผาให้หยังก็สมมุตินะ มันก็เฮ็ดบ่ได้ได้ก็ได้ซ้ำนั่นละ เวียกมันก็ดันไถบ่แต่นั่นละกับคนฝึกมันนะ คุณก็บ่หลายแห่งเด้ โทษมันก็บ่มีกันบาดนี้ โทษมันก็น้อยมันบ่มีหยังหลายเด้ค่อยก็เลี้ยงหมดอย่างก็โทษกันไปเลี้ยงมันก็สิลอยไปกินเขาเขาหั่นละอันนั้นบ่ดีว่า ลอยไปกินปอลอยไปกินข้าวโพดเขาหั่นละซ้ำนั่นเด้ เสรินไป เฮ็ดแนวอื่นทำลายบ้านเมืองกับมันก็บ่ได้เด้ ฉะนั้นเฮาเป็นมนุษย์นี่มันจังมีคุณค่ามหาศาลก็พยายามสร้างคุณค่า ในชีวิตคนเฮานะนอกจากสิดำรงชีวิตอยู่ด้วยทำมาหากิน หาเงินหาทองก็ดีหาข้าวหาของหาบ้านหาเรือนอยู่มีรถมีเรือจังซี่นั่นแหละ สิ่งหนึ่งเฮาบ่ขาดนะสิ่งเฮาสิอาศัยไปดลไปอยู่ ภพภูมินั่นแล้วก็คือกายทิพย์ที่จากโลกนี้ไปนี่เนี่ยโอกาสที่โง่เป็นมนุษย์นี่ดลในบ้านดลที่สุดดลจะได้ไกลมีความสุขความเจริญเนี่ย นี่แหละต้องสร้างแต่คุณค่าเฮามีปัญญาทุกคนต้องใส่ปัญญาตัวนี้มาจำแนกใส่ปัญญาตัวนี้พิจารณา ให้มีสติ เป็นว่าธรรมะปัจจยะคือการสอดส่องธรรมนั่นแหละแล้วสติคือความระลึกได้ ธรรมะปัจจยะคือการสอดส่องธรรมมีสติระลึกได้บานสอดส่องธรรมจะได้ โอ้เฮาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นสัตว์ที่ประเสริฐสูงส่งนะตัว ไปสร้างสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมมันสิหาความวิบัติมาสู่เฮาอย่างมหาศาลเฮาถูกบ่เฮ็ดเด้นี่เป็นเรื่องว่าการสอดส่องธรรมเด้ เฮาต้องเฮ็ดแต่สิ่งที่ดีอย่างเฮาเฮ็ดมื้อนี้แล้วนี่ทำบุญทำทานอยู่บ้านอยู่ซองนี่แหละ เฮา พ่อแม่พี่น้องก็ได้มาหลวงพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้มาเจริญพุทธมนต์ เพื่อเฮ็ดแต่สิ่งที่ดีตัวสั่งสมบุญไว้สั่งสมบุญไว้สร้างเฮา ได้อยู่สร้างเฮาได้อาศัยพื้นโลกอันนี้ สร้างเฮาได้อาศัยงานสร้างบ้านซองใส่ให้เป็นประโยชน์เนาะพิจารณาของเจ้าของนะ แน่ได้เป็นประโยชน์ควรสร้างตัวนั้นตัวเฮาได้ก็ดีว่าโอกาสจะมาเกิดเป็นคนแล้วมัน สุดแสนแต่ประเสริฐมันดีที่สุดประเทือมันจากโลกนี้ไปยากอยู่เด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เพิ่นยังว่าอยู่คนเฮาสิเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ยากส่ำใด เพิ่นเว้าไว้นะเพิ่นว่ายากเป็นยากทุกภิกษุทั้งหลายเห็นอยู่ว่าเต่าตาบอดตัวหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล เต่าตาบอดได้ฟังให้ดีเด้อ มีบ่วงบ่วงหนึ่งน้อยๆกลมๆนั่นวางซ้ำใส่แขนเฮาได้ละ แต่มันก็จะปอกหาแต่ปอกหยังแต่เขาทักเป็นหวายนะกลมๆวางถิ่มลงไปในหันละ ดูก็ภิกษุมีโอกาสบอกว่า เต่าตัวนั้นมันจะโผล่ขึ้นกลางบ่วงได้นะ ไอ้บ่วงตัวนั้นก็ถือคลื่นทะเลสาดซัดเป็นทั้งทิศตะวันออกบ้างทั้งทิศตะวันตกบ้างทิศใต้บ้างทิศเหนือบ้างมันว่านะ นั่นแล้วมหาสมุทรสันใดบ่มันอยู่สาหน่อยได้บ่วงนั่นก็ดีนะ เต่ากับเต่าตาบอดมีโอกาสมันจะโผล่ขึ้นกลางบ่อกลางบ่วง โอ้ยเป็นไปบ่ได้พระเจ้าข้าว่าซั่นพระเณรว่านะ เป็นไปบ่ได้พระเจ้าข้าเพิ่นว่าถึงเป็นไปได้ก็นานแสนนานเพิ่นว่านั่นละ เฮากล่าวไว้ว่าคนที่ตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้นี่ ยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดสิโผล่ขึ้นกลางบ่วงเด้บ่มันยากซ้ำเต่าตาบอดสิโผล่ขึ้นกลางบ่วงเด้ โดยเห็น มีใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จักสร้างน้ำทำบุญรักษา ศีลรักษาธรรมปฏิบัติวันโกนกละวันพระให้เว้นจังซั่นเด้ตัวหนึ่งว่า ตัวนี้ละทุกคนมันสิมองข้ามหลายมันมองแต่เห็นทางนอกหลายทางนอกก็ถือกี่ดอกทำมาหากินพอได้อยู่ได้กินพอได้เลี้ยงชีวิตไป มันก็มีกันแน่คู่คนที่เอาแล้วก็ดีนะที่ว่าเฮาว่าเฮาบ่มีมันบ่มีเมืองพอซื่อๆดอก ขน้อยยังทุกข์อยู่ยังยากอยู่ว่าซั่นเนาะเฮือนก็มีอยู่ดินก็มีอยู่เขาก็บ่ซื้อ เฮือนก็ดินมีอยู่ บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อว่าซั่นว่าก็สิปานนั้นตัว ยังว่าเจ้าของทุกข์อยู่ ขน้อยมันยังทุกข์อยู่ว่าซั่นมันบ่แม่นดอกคือความพอมันบ่มีเลยว่าบ่ทุกข์นะมันเลยว่าทุกข์ ก็ส่ำคนนี่แหละคันคนมันสิบ่ มีใจศรัทธาอีหลีบ่คิดว่าจะสร้างน้ำทำบุญโอ้ยขน้อยมันทุกข์เฮ็ดบ่ได้ดอกมันว่าจิแท้มีดอกหังบ่เฮ็ดนะความคิดนี้ว่าภาวะทุกข์ นั่นแหละมันก็เลยวันขึ้นล่วงไปล่วงไปนะเพิ่มอายุเฮาโดยตัวเลขแต่ว่ากินสังขารเฮาเฒ่าไปเฒ่าไปก็เลยมัน เสียไปซื่อบาดอาศัยผืนมนุษย์ผืนดินโลกมนุษย์ในอยู่ก็เลยบ่ได้สร้าง ประโยชน์หยังแก่เฮาเพื่อสิไปสัมปรายภพเลยบ่ได้สร้างเสียไปซื่อบาดนี่จะว่า เฮามีโอกาสได้ยินได้ฟังนี่ล่ะอาตมาเองก็มีโอกาสได้มาบอกธรรมะสู่ฟังนี่ ก็บอกซื่อๆได้บังคับก็บ่ได้ดอกพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้บังคับได้บอกสู่กันฟังเด้อไผมีศรัทธาก็เฮ็ดนำผู้มีศรัทธาก็แล้วแต่เขา กัมมุนาวัตติโลโกปล่อยไปตามกรรมซั่นตัวว่าซั่นสอนจั่งใดก็บ่ได้ก็ปล่อยไปตามกรรม พุทธเจ้าเพิ่นก็สอนแต่พอสอนได้บอกให้ฟังนะบอกให้ฟังทุกคนนะ แล้วแต่ไปสิเก็บไปคิดไปอ่านเอาไปพิจารณาตัวเองเอาตัวนี้มันเป็นประโยชน์แก่เฮานี่ล่ะคนเฮามันได้เปรียบหลายมนุษย์มันได้ยินได้ฟังฮู้เรื่องได้ฮู้จักบาปจักบุญจักคุณจักโทษนี่ไปเทศน์ให้พวกสัตว์เดรัจฉานฟังมันบ่จักหยังในบ้านพวกนั้นก็ได้นะพวกที่ต่ำสุดนั่นน่ะเด้อเฮาเป็นมนุษย์นี่สร้างประโยชน์ได้มหาศาลที่ยังวางมาเด้ สร้างภายนอกก็ได้หลายละละเฮาก็ได้นะคำบ่ได้หลายมันก็สามารถสิอยู่ได้ปานนี้เนาะชีวิตอินทรีย์ก็อยู่ได้ก็สิมีอยู่มีกินอิ่มคู่ขาคู่ ยามตัวบาดในจิตเฮาติจิตตวิญญาณทางในมันยังหิวยังโหย อาหารมันแต่งออกมาเป็นผ้ามองเห็นกันดีอย่างนี้เป็นอาหารของร่างกายกายเนื้อเฮาละคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมประกอบเข้าเรียกว่ากาย ธาตุสี่ขันธ์ห้าเพิ่นก็ประชุมกันชั่วขณะเท่านั้นล่ะ ซ้ำเขาประชุมสภาแล้วเขาบ่อยู่ดนไปเด้ ถ้ากำหนดเวลาเท่านั้นเด้เลิกได้เวลาเขาก็สลายกันนี้ ร่างกายคนเราประชุมกันโดยธาตุสี่ขันธ์ห้าก็ซ้ำคนประชุมสภานั่นล่ะ ได้เวลามันก็สิแยกตอนเดียวบานสลายไปดินก็ไปเป็นดินน้ำก็ไปเป็นน้ำลมก็ไปเป็นลมไฟก็ไปเป็นไฟ ไปไผไปมันนั่นแหละไปสู่ธรรมชาติของมันที่ตะกี้มันก็ยังสั่นละเฮาบ่มาเป็นนายกนายขอผู้หญิงผู้ชายแต่ก่อนจะอยู่ไส มาเกิดเป็นคนก็ตั้งชื่อขึ้นมานี่แล้วนะต่อไปก็จะไปสู่สภาพเดิมของมันไอ้ ความไม่มีตัวมีตนนั่นแหละมันจะกลับไปสู่ตัวนั้นแหละเด้อยินบ่ นั่นแล้วนำไปคิดเบิ่งคักเด้อนั่นล่ะเว้าสู่ฟังเด้เป็นหยังจะได้เว้าธรรมะพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาสร้างบารมีมาเพื่อที่สอนคนก็ย้อนว่า ความหลงของคนมันครอบงำอีหลีมันปิดหูปิดตา ปิดตาเนื้อเป็นเรื่องของเด็กน้อยเด้สมมุติว่าตาเนื้อเขาปิดไว้หรือว่าเขาตีจนแตกมองบ่เห็น พระพุทธเจ้าว่าโอ้ยเรื่องเล็กน้อยตาบอดว่าตายไปมันบ่นำไปบอดได้ศาสนาเพราะว่าซั่นนะคันจิตใจเฮามืดเฮาบอดบ่จักศีลจักธรรมบ่จักบุญจักกุศลบ่จัก บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ตัวนี้ติมันมีโทษหลายตายไปเป็นตัวนรกเนาะพวกตาบอดนี่เขา คิดเขาดีสร้างน้ำทำบุญเขาตายไปไปสวรรค์ ชาติหน้าก็บ่บอดอีกได้เพื่อไปเกิดใหม่บัดพวกจิตบอดนี่ติ จิตบอดบ่มีกุศลผลบุญจิตมืดจิตมัวจิตขุ่นจิตหมองนี่ติล่ะลงนรกแล้วบ่แล้วนะทุกข์ยากแสนยากอยู่เมืองอันนั้นแล้วเมืองนรกแล้วมาเกิดเป็น ออกจากนรกยังมาเป็นเปรตอสุรกายอีกอยู่หลายหมื่นปีไปเกิดเป็นคนทุกข์ยากที่บ้านมันบ่มีศีลมีธรรมหลายนะบ่มีทานบารมี เป็นคนขอทานลูกก็ยากจกเข็นใจก็ว่ากันไปเป็นคนจัณฑาลและทุกข์ยากปากหมองนี่ล่ะเพิ่นจะว่าคันจิตมันบอดมันเป็นมันโกรธมันหลายกว่าตาเนื้อบอดนั่นแหละ นี่แหละแต่ว่าเฮานี่มองให้มันเห็นพิจารณาเบิ่งคักได้คันเห็นโดยท่องแท้แล้วบาดมันสิบ่ประมาทได้เกิดขึ้นมาบาดเห็นบ่ บ่ประมาทในชีวิตแล้วบาดนี้ ฮู้จักจำศีลจำธรรมฮู้จัก จำศีลมันว่าไปแต่วัดอยู่เฮือนก็เฮ็ดได้เด้ อยู่เฮือนก็รักษาศีลบางทีศีลแปดศีลอุโบสถเฮ็ดยากแน่มีลูกมีหลานสมาทานบางทีล่ะเฮ็ดได้อยู่บ่แม่น้อย นั่นหลานมันกวนแม่ยายนิดก็บ่ได้ดอก แม่เทื่องก็หาบเอา ยังแต่ไกลหลายนั่นแล้ว มันเฮ็ดยากไปวัดว่าซั่น เพิ่นจะว่าให้แนะนำไปวัดไปหยัง สถานที่มันให้ปฏิรูปประเทศสวาโส ประเทศมันสมควร คนไปหั้นเขาเฮ็ดคือกันเบิดทุกคน มีครูบาอาจารย์สอน เดินจงกรมก็เดินนำกัน นั่งก็นั่งนำกัน นั่งก็นั่งพร้อมกัน เลิกพร้อมกัน ฟังเทศน์นำกันนั่นแหล้ว เฮ็ดคือกันเบิด มันสงบ บ้านมันเลยสะดวกสบาย ประเทศมันสมควร เพิ่นจะว่าแนะนำไปวัด วัดก็เป็นสถานที่ฝึกคนโดยตรงเลย ฝึกคนพุทธบริษัททั้งหลาย มาได้สิทธิ์ทั้งทิศทั้งสี่ทั้งแปด เอาฝึกหมู่เฮานี่แหละ มีว่าแต่ฝึกคนโดยตรงเด้ แต่ว่าพื้นฐานเฮามันได้ทำบุญอยู่แล้วล่ะ แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าตายายก็ใส่บาตรจังหันวันสอนนี่ว่าเอาบุญ พื้นฐานตัวนี้มีแต่ไหนแต่ไรเด้ แต่ว่าสิแนะนำก็ไปภาวนานำพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปฝึกไปหัดกายวาจาใจให้เรียบร้อย ให้เกิดเป็นศีลเป็นกุศลขึ้นมาที่บ่ค่อยได้เฮ็ดได้ทำกันตอนนี้ก็ดีนะ ลางเทื่อมีผู้แนะนำ ถึงมีแต่ผู้แนะนำกับผู้มีศรัทธาก็บ่เข้าคือเก่านี่นั่นละ ชีวิตคนเฮาที่มันเกิดเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่ามหาศาลนี่ก็เลยล่วงไปซื่อๆ ปัดจากโลกนี้ไปเลย ไปทุกข์ไปยาก เอาก็ฝากญาติพี่น้อง พี่น้องทุกคน ญาติธรรมทุกคนไว้เด้อ ธรรมะมื้อนี้ทุกคนที่เวลาได้ มื้อนี้เนาะ ได้มาสร้างน้ำทำบุญนี่ละ ลูกหลานปู่ ลูกปู่นี่ละ มันไปอยู่นำปีนี้ จำพรรษานำปู่ถาวรนะ ก็ส่ำพี่ส่ำน้องก็แล้วละก็ดีนั่น ไปอยู่นำกันก็ลูกหลานจะทางน้ำทำบุญ มีโอกาสได้มามื้อนี้เนาะ เทื่อแรกได้บ้านขามใหญ่นี่ก็ดี ส่ำเมืองอุบลนะเนาะ เป็นเมืองไปเบิดนะ แต่บ่มีหยังฝากฝังก็มีแต่บุญ ธรรมะนี่ละ ธรรมะเป็นทานเด้อ ให้ได้ฟังกันไป นำไปพินิจพิจารณาเด้อ เฮาทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยนั่นเด้อ ก็ขอให้ทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ มื้อนี้บุญทั้งหลายที่ได้ทำมา ขอให้บุญนำกำสู้ปกปักรักษา มีความสุขความเจริญ ทุกทิวาราตรีกาลทุกคนทุกท่านเทอญ